สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
สวัสดีนะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
อืม
ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปแซ่นะอืม คนละ เก้าพัน
โหราศาสตร์เอก
เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ว่าวันนี้ทำไมกล้องมันขยายออกผิดปกติอ๋อมันกล้องคืออีกเครื่อง นะ
อันนี้เครื่องใคร
เครื่องทำไง เครื่องใหม่ล่าสุดเนี่ย อืม
อืม ใช่ เครื่องท็อปอะ
เออมันขยาย
สีมันไม่ค่อยจะออก
เออ
สีที่หน้าอ้วนไม่ค่อยจะออก
มาครับกดแชร์ออกไป
ปัดแก้มแดงแล้วมันก็ยังไม่แดงไง
นะ อืม
อ่ะแล้วอยู่ไหนไม่ยอมมา
นะ อย่าลืมครับเพียงคนละเก้า
อาจารย์กดค่ะอาจารย์ท็อปกดไล
อย่าลืมครับกดกดไลฟ์กดแชร์
ค์
แชร์ออกไปแซ่
พูดดีๆหน่อยดิ
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น อืม มาครับกดแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์เพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อืม
เออ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
แม่จริงๆเลยนะ
อะไร
นึกถึงโทรศัพท์วันนี้แล้วฉุนไม่หาย
นะมีเยอะครับนะเยอะมีเยอะ
ไม่เขาคือพอเราบอกว่าเราบอกบอกว่าเราทำเป็นอาชีพแล้วให้โอนเงินก่อนนะเขาบอกเออเขาก็บอกว่าอ๋อเห็นพูดอยู่ในรายการเหมือนกัน
เออ อืม
เอาแสดงว่ารู้อยู่แล้วแล้วก็บอกว่าอ๋อนึกว่า
เออ
โทรมาถามได้เลยโทรมาถามฟรี โอ้แบบปวดใจแต่ละคำ เนาะทำนะ
คนไม่มี กาลเทศะ อืม
แล้วก็ยังไม่หยุดแล้วก็ยังจะพูดอยู่นั่นแหละว่าตัวเองมีอาการ
ก็มีก็เท่านั้นอ่ะมันก็ไม่มาเช็คเองอ่ะก็บอกอยู่ว่าประแดงแค่นี้อยากจะมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ได้ว่าอะไรอืม อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะผมดูดวงเป็นอาชีพนะครับนะเวลาจะดูกับผมก็นัดเวลากันก่อนนะมาครับ ผมไม่อีหลาอยู่แล้วนะเดินทางได้ก็เดินทางเดินทางไม่ได้ก็ตรวจแบบโอนมาเออไม่ตรวจก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ไปง้อใครให้มาตรวจอันนี้เรื่องจริงนะอืม
หมายถึงว่ามันแบบว่า เอ้ย มาดูดวงกับเราเถอะนะ เอ้ย มาตรวจองค์ตรวจเทพกับอาจารย์เถอะนะ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยไปทำอะไร
คือไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูก็ดูก็โอนเงินมานะคะ เราก็มานัดกัน
อืมอืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าโทรมาปุ๊บอ่ะ จะ delivery เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่
คุยสด คุยสดแบบว่า ไอ้คุยสดอะคุยสดแต่ว่าต้องจ่ายค่าครูก่อนนะคะ ไม่ใช่โทรมาปุ๊บ แล้วโอนเงินเข้าอาจารย์เลยแบบหมายถึงว่าเธอมันไม่มีเงินโอนอะมันมันดูไม่ได้อะต้องโอนเงินก่อนนะคะเพราะว่าต้องบูชาครูก่อนนะคะ
อืม
ไม่บูชาครูดูไม่ได้นะอาจารย์ทอปใช่ไหม
อาจารย์เขาไม่สนใจอยู่แล้วตอนหลังอาจารย์เขาก็เริ่มไม่สนใจอยู่แล้วโทรมาแบบนี้ก็เยอะไปผมก็ชินแล้ว นะ ผมก็บอกให้มานัดดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรไม่ดูก็วางเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปหาคนดูอยู่ในข้ามดูแบบนี้ถ้าไปถ้าไปถูกที่ก็ดีไปไม่ถูกที่ก็โดนหลอกก็มีแค่นี้อ่ะเรื่องจริง นะ
คนคนที่เขาดูกันจริงๆเอาจังอ่ะเขาดูห้าพัน
เออดูหมื่นเนี่ยเขาดูราคานี้กันหมดเลยนะ
หมื่นหนึ่ง แล้วเราเนี่ยเราแบบว่าอันนี้ถือว่า
ซอฟสุดเลยนะ
ถือว่าแบบว่าเมตตาให้แล้วนะว่าแค่นี้นะคะ
อืม
ก็พอ
มันมีมนุษย์หลายแบบมนุษย์สเปโตมนุษย์กากมนุษย์มนุษย์แบบไอ้นี่มนุษย์เศษมนุษย์ คือมนุษย์เศษมนุษย์เนี่ยไม่มีสัมมาคารวะไม่มีไม่มีคำว่าบูชาไม่มีคำว่าเกรงใจอันนี้คือเรียกมนุษย์สเปโตหรือมนุษย์เปรต
เกรงใจ อืม
เรื่องปกติในโลกนี้
อยากจะขออย่างเดียวค่ะ
อืม มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ ผมถึงบอกไงว่าให้ไปให้เรียน เรียนให้ถึงที่สุดนะแล้วทำงานไม่ต้องกินเงินเดือนขอให้กดแชร์ด้วยนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์นะครับนะ กดแชร์นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์นะครับคำว่าผู้แชร์ต้องขึ้นเหนือชื่อหรืออยู่ด้านข้างนะครับนะ ผมจะทำให้ดูนะถ้าอยากเห็นผู้แชร์นะ ผมจะเริ่มทำผู้แชร์ให้ดูนะครับอ่ะมาหนึ่งแล้วนะ ผู้แชร์รอบที่หนึ่ง นะมันอยู่ด้านด้านข้างหรือด้านด้านบนนะ
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้า เพียงคนละ
อาจารย์โอ้พูดเลยอาจารย์เขากำลังกดไอ้นี่อยู่
อ่ะ
อืม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ไม่มีผู้แชร์ผมถือไม่ตอบนะครับ
เราค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นด้านหลังหรือขึ้นด้านบนผมถือว่าไม่ไม่มีผู้แชร์นะครับคุณพิมพ์คำว่าแชร์แล้วกี่คำแต่ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเอง นะ
แชร์ถูกหรือเปล่าคะแชร์สาธารณะนะเราก็ไปถ้าไม่รู้จะแชร์ให้ไปแบบว่ามีคำว่าผู้แชร์ที่ไหนเนี่ยก็แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี
เออ
กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ได้เลยเพราะว่าอาจารย์เป็นแอดมินเองนะคะอาจารย์สองคนเป็นแอดมินเองในกลุ่มนั้นสามกลุ่มนั้นนะ
ผมผมจัดให้แล้วนะ
บอกบอกว่าแชร์แล้วมันไม่มีผู้แชร์ค่ะคือหลักฐานมันเห็นทนโทษอ่ะ
ผมจะไม่ตอบนะครับนะ เออ
หลักฐานมันเห็นทนโทษอ่ะ
อ่ะนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกเครื่องก็ได้ผมจะพิมพ์ผู้แชร์ให้ดูอีกเครื่องก็ได้ผมพิมพ์สองเครื่องก็ขึ้นสองเครื่องอ่ะถ้าแชร์จริงจะขึ้นนะครับนะ อยากเห็นผู้แชร์ใช่ไหมอ่ะมาผมจะให้ให้ดูเลย อ่านะมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ดูชัดๆนะครับผู้แชร์มันจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นด้านหลังหรือขึ้นด้านบน นะเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย นะขึ้นด้านหลังหรือขึ้นด้านบนถ้ารุ่นเก่าจะขึ้นด้านบน นะ อ้าวแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามใหม่ครับมันขึ้นไปหมดแล้วครับ ถามใหม่ครับ
ถามว่าอะไรคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มาค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ครับ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มานะคะ
อืม มาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามตั้งคำถามขึ้นมาเลยครับนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์เหมือนที่ผมทำผมจะไม่ตอบนะถือว่าสละสิทธิ์ไปเอง นะเอามา เออขนาดขอให้แชร์ยังลำบากเลยนะครับทุกวันนี้พูดตรงๆนะเออ นะ
อันนี้คือไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียว
ก็ยังลำบากอยู่อยู่ดีครับนะอืม อืม อะไรมาเนี่ย
อะไรหรอ
มาครับนะมีอะไร มาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมา
แชร์แล้วนะยี่สิบสี่ความรักจะเป็นยังไงต่อไปคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนความรักจะเป็นยังไงต่อไปถูกแล้วแต่ว่าไม่มีสถานะให้เราเลย
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบ
ไม่ใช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 ่ โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
ไพ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะ
เอาแชร์แล้วเบลไม่ได้แชร์ค่ะคุณเบลไม่ได้แชร์ค่ะ
นะ เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแก็บ
แชร์แชร์เข้าไปในกลุ่มไพ่ยิปซีแชร์เข้าไปในกลุ่มบารมีเทวะแชร์เข้าไปในกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิพยากรขึ้นแน่นอนค่ะ มาแล้วคิม จะสั่งซื้อโน้ตบุ๊กร้านนี้เขาบริสุทธิ์ใจไหมคะเขาจะโกงไหมคะเอาไปว่าเขาจะโกงไหม
ผมแนะนำนะโน้ตโน้ตบุ๊กอะไปซื้อที่ร้านเลยชัวร์สุด
ซื้อ
ผมแนะนำแค่นี้นะเพราะทางออนไลน์ทั้งหมดผมไม่แน่ใจเพราะผมเองก็เคยซื้อซื้อแท็บเล็ตแล้วปรากฏผมไม่ได้ของมีคุณภาพไพ่บอกว่า
โกงอ่ะ
ไพ่บอกว่าคือ
ต้องเดินทางไปซื้อ
ต้องเดินทางไปซื้อเองครับไพ่มันว่างั้นนะคุณอยากได้อะไรคุณเดินทางไปซื้อเองหน้าร้านเลยคุณอย่าคุณอย่าฝากเลยเพราะว่าผมโดนมาแล้วนะผมจะพยายามจะบอกทุกคนว่าให้ไปซื้อเองผมใช้ไม่ได้
อะไรอยู่บอกว่ามีแฟนแล้วอะไรนะ จุ๋มสามสิบห้าความรักกับสามีจะดีขึ้นไหมคะ แชร์แล้วชื่อเลขคำถามพิมพ์ไม่ครบนะคะ คุณจุ๋มสามสิบห้าความรักกับสามีจะดีขึ้นไหมคะ
ตัวคุณต้องต้องเป็นคนนำเขาเองนะทุกอย่าง
ใช่ผู้หญิงเป็นฝ่ายนำนะคะครอบครัวคือเราเป็นฝ่ายเป็นควานช้างนั่นแหละนะแทนที่จะเป็นช้างเท้าหน้านะคุณเป็นควานช้างได้เลยนะคะ
คือคุณต้องนำเขาอะอะ
แชร์แล้วค่ะเบล ถ้าปีนี้ตั้งใจจะขายของทะเล ในตลาดนัดจะปังเราเราจะดูแค่สามวันนะคะ
ดูสามวันอ่ะดูให้สามวันนี้คุณตั้งใจนะ
ขายดีไหม
ไม่ดีอะครับ
ไม่ดีเลย
เพราะว่าน้ำมันก็เพิ่งไป
ดูสามวัน
น้ำมันก็เพิ่งไปโควิดตอนนี้ก็ระบาดเริ่มแตะหมื่นมาสามวันแล้วนะครับ ลำบากนะครับนะเตือนแล้วนะครับนะ ว่าลำบากนะครับ นะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม ต้องบอกสถานะด้วยครับเป็นชู้เป็นน้อยเป็นเก็บหรือแอบคบกันอยู่
นา นาเนี่ยเขาถามว่าอะไรนะเดี๋ยวโอต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าเขาเขาถามว่าอะไร
เอามาแล้ว เอามา
แชร์แล้วนายี่สิบสี่ความรักจะเป็นยังไงต่อไปคะจะดีขึ้นไหมมีแฟนแล้ว
ดี
ดีค่ะอยู่ด้วยกันได้
อืม
ให้บอกว่าอยู่ด้วยกันได้นะอย่าแต่งงานนะ
ต้องบอกสถานะนะครับนะ
ต้องต้องต้องคือว่าอยู่ด้วยกันได้เลยคือรักกันมากแล้วก็เข้าใจกันดีทุกอย่างแต่อย่าแต่งงานเท่านั้นแหละดูสามวันเท่านั้นนะคะดูสามวันเท่านั้นนะไม่
ต้องบอกสถานะ
ไม่ใช่สรุปชีวิตคุณจะไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้สามวันเท่านั้นอยู่ด้วยกันได้รักกันดีเข้าใจกันดีมีความสุข
อ่ะ เอออ่ะนะ
นะคะ อ่ะ
อืม
ป้อมสามสิบสี่แชร์แล้วค่ะโสดคนชื่อแฟรงค์เขาคิดชอบรักหนูบ้างไหมคะอาจารย์
ไพ่บอกว่าเขาอยากได้เงินคุณมากที่สุดเลยครับนะไพ่ว่ากันนะ นะถ้าเขาจะรักคุณก็ต่อเมื่อคุณกล้าเปย์ให้เขาคุณกล้าจ่ายให้เขามีเงินปะล่ะ
คุณคุณคุณมีเงินหรือเปล่าล่ะ ให้ขึ้นมาเป็นผู้หญิงมีเงินน่ะ
มาเดมาให้กู้วันละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไพ่บอกผู้หญิงคนนั้นต้องรวยนะ
ถ้าถ้าเกิดคุณดูดีคุณดูไฮโซนะเขาก็รักคุณนะ
เออ เออ
อืม
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ โดยมีท่านอาจารย์โอ้นะไพ่มันดูไง
จะเกรงใจด้วยจะเกรงใจด้วย
เขาเรียกว่าไพ่เขาชอบคนมีเงินอ่ะพูดตรงๆเลยนะ
อืม
ถ้าคุณมีเงินเปย์เขาทุกวันอ่ะเอาไปเถอะนะคบไปเถอะนะผมไม่ว่าผมดูจากหน้าไพ่คบไปเถอะนะนะมีเงินเปย์ทุกวัน เวลาเก้าหมื่นเก้าพันอะไร ลูดลูด ลูด ดูในเนี่ยอะไรนะ อะไรนะในวันก่อนดูใน อีเด่นลูกเนี่ยลูด ลูดซับ เอามา
เอ่อถึงไหนละ
กุ้ง
กุ้งสี่สิบหกวันนี้เสี่ยงโชคหวยลาวจะได้ไหมคะ อืม
ไม่ได้อะครับ
ไม่ไม่ใช่เหรียญอะ
มันไม่มีเหรียญนะครับไม่ได้อะผมตีความว่าไม่ได้โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานนะท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราก็มาแล้วเอาละจะไปกันแล้วนะเนี่ยหมดเวลาแล้วนะเนี่ย ดูเด็ นะเดี๋ยวไปต่อกันที่ไหนดี
คือคือเอาเป็นว่าคุณกุ้งนะถ้าเกิดถูกก็ถูกน้อยมากนะคะ
อืมเอาละ
ถ้าถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงจริงๆจังอ่ะวันนี้ไม่เหมาะ บอกเลย สามวันนี้ป่ะหรือว่าวันนี้เขาบอกว่าวันนี้ใช่ปะวันนี้วันเดียวอ่ะ
เดี๋ยว เออวันนี้เสีย วันนี้ไม่น่าเล่นอ่าไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันที่รายการ สหวิทยาโหรานะอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า